ถึงแม้จะไต่ชั้นที่หนึ่ง เพราะมันสูญสิ้นความซึ้งอย่างที่เคยมี อยากขอร้องพี่ดีเจ เอาแผ่นไปทิ้งให้ที เพราะแฟนประจำคืนนี้กำลังเสียแฟน เพราะแฟนประจำคืนนี้ กำลังเสียแฟน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับไรอัน ต้องมานะ
มา
เขาถ้าขาดเข้าไปนี่ใจเราก็คงจะหวิวหวิวพวกแม่ยกพ่อยกก็จะมาบอกว่าให้เอาลิงออกไปแทนดีกว่า เพลงนี้ของพี่
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนเขาร้องซะละมุนละไมละม่อมละเมียดเลยนะ
ชอบอารมณ์เขาอะเขาสถิตอยู่กับเพลงมากอารมณ์แบบ
เนอะ สุดยอดเลยอ้าวโอเควันนี้อยู่กับเรานะครับ
ครับ